ขายขนมกระดาษเจ็บ
วันนี้ไข่มุกจะไปซื้อขนมที่เซเว่นค่ะ มีงบมีงบกี่บาท งบสองร้อย
แล้ว
ยายส่งมาให้สองร้อยค่ะ
พอกินได้หรอครับ
ค่าค่าขนมบอกหวยถูก ไปดูกันว่าไข่มุกจะได้ขนมอะไรมา จะเกินงบหรือเปล่า สองร้อยบาทนะคะ โอเค ถึงเซเว่นแล้ว
สบู่อะไร
ไหนเอาอะไร
สบู่นั้นเราหนูซื้อแล้ว
เลือกเลย
ได้อะไร
งบสองร้อยนะคะ <laughs> สองร้อยนะคะ ห้ามเกินสองร้อยนะ
งงว่าไปดู
เลือกถูกปะเนาะขนมหลายเลือกว่าถูก ขนมหลาย อย่างนั้นลูก เออ เอาที่พวกทิปโก้ยังไปกินกันเลยนะ ดอยคำปะ เออเออ อ่าเร็ว บ่มุมเยลลี่คิดว่า นั่นตัวเยลลี่อีหลี เอาเร็ว
ชอบ
งบสองร้อยงบสองร้อยเร็วเร็ว
มันอร่อย อันนี้มันอร่อยกว่า
เร็วเร็วเร็ว
อ่ะอันนี้
ไปไป อันไหนอีก อันไหนอีก
ไข่มุก
เอาอย่าง
สบู่อาบน้ำอ่ะ
สบู่อาบน้ำมีแล้ว
อยากได้อีก
เรื่องพ่อเรืออย่างพุ่น เด้ นี่เอาน้ำอีบ่น้ำ ลา
ขวดนึงบ่
เออ หลายหลายเลือกบ่ถูก ไหนอะไร
ไม่เอาหรอก
ไหนขนมกระดาษได้ไหม
ขนมกระดาษ
ไม่มีใช่ไหม
ได้ยังได้ยัง
เอา ตรง มันที่ใส่
เอาแค่นี้บ่
ไม่อร่อย
เราก็ลองซื้อไปกินก่อน นี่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  อันนี้เอาไหมนี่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 ไงนี่
มันจะไปเอาสบู่คุณ
นี่ไงขนมกระดาษหนูนี่
บ้านเจออยู่ข้างบน
นี่เออ นี่แหละเอาไหมนี่
พรุ่งนี้หนูอยากมาอีกอะ
นี่เอาไหมนี่ นี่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 
เอามาสองอันเลย
อะไร
เอามา
ไหนเอียงน่ะ
ลูกอมเม็ด
อมอัดเม็ดบ่ เอาอี
เอาอะไรกระดาษเอาสองอันเลยเหรอ
ก
หนูเคยเอาแล้วหนูเคยเอาแล้วแต่มัน
เอา
หยิบไม่ออก
เอานี้สองอันใช่ไหม เอากี่อัน เอาเดียวพอ
มา
นี่นี่เอากระดาษ เฮ้ยนี่ทำไมมันแพงจังวะ
เอา
เอาว่าถือให้หน่อย
พอแล้วพอแล้ว
เอียงน่ะ
ช็อกโกแลต
ขนมช็อกโกแลต
เอาต้นสบู่
สบู่ สบู่ จะไปหาสบู่อยู่เทียนสบู่อยู่ พอแล้ว
ไม่เอา
ขนมพอแล้วใช่ไหมขนมอ่ะ
เอียงน่ะ
สบู่เหลว
ขนมเอาแค่นี้บ่
บุญเหลว เหลว
ขนมพอแล้วใช่ไหมขนมอ่ะ
ยัง
ไปไปหยิบเอาเร็วๆ
ไปหยิบเอาตรงนู้น
ยัง
ไปหยิบเอาตรงนู้น อยู่ข้างหน้าเหรอ ฮะ เอาไปแล้ว ตรงไหน
ไม่หรอกไม่มีหรอก ไม่มีหรอก
เอาอยู่ไหน นี่
พรุ่งนี้หนูอยากไปซื้อขนมกระดาษอีก
นี่ไงกระดาษหนู สตรอเบอรี่
ได้ยัง เป็นขนมจังไหนวะ
ป้า พรุ่งนี้ป้าพาหนูมาอีกหน่อยนะ
บอกหวยให้ถูกก่อน เร็ว
เอียง
ก็ได้ มีแต่รถอ้วก
ว่ามีทุเรียนกวนบ่วะ อยากกินทุเรียนกวนอยู่
มี ตามเคาน์เตอร์กันเลยตัว ทุเรียน
ทุเรียนกวนไม่น่าจะมี
ไปเอาแค่นี้ใช่ไหม
อันนี้เอาไหมเนี่ย
กลับแล้วนะ นี่ไงตัวหนอนนี่ไงนี่
อย่างเอาไหม ตัวหนอนไม่เอา นี่เลยลูกเยลลี่เนี่ย มก มกเอาอยู่ปะเนี่ย
ดูแม่ดู
มกละเอาปะ
อืม
ว้าว
ว้าโถ โอ้
ฮะ
หาที่บาท นี่
ใส่
ห้าสิบบาท
ว้าว บ่กล้ากินหรอกปานนั้น
โอ้
กินอยู่บ่
อืม เราคือบ่แพงปานนี้เรียบเลย ม่วงกวน
นี่ดีขนมที่ไข่มุกมากินนะ
เอาเถอะปะ พอแล้วล่ะ
เอาอะไรอีกไหม
ไปไปไปพอแล้วอะไร เอาไปทำไมโทรศัพท์
บักม่วงกวนจักบาทเอาบ่ ลองไปชิมมึงกัน มะม่วง
จังหวัด
สิบสี่บาท
ไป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 
แม่นบ่วะ เกินงบแท้ไข่มุก จานจักบาทนะ
สามสิบสองบาทสองสี่สิบห้า
ไปเลย นี่นี่จิว เกินงบปะ
เกินแล้ว
ของที่หนูไม่
ชาเขียวชานมชามะนาวจะทานเพิ่มไหมครับลดเหลือแก้วยี่สิบห้าบาทนะครับ
หนึ่งสอง สามร้อยกว่าบาท
เอาก่อนอันนั้นดีมันแพงนะมันนั่นดี แต่ของแต่ของไข่มุกบ่เกินหรอกมั้ง
สามร้อยสามสิบสี่บาทครับเอาอะไรเพิ่มไหมครับ
ไม่มีครับ
นี่ไงขนมไข่มุก ซื้อที่เซเว่นจ้า มีขนมอะไรบ้างอันนี้ของป้า
มดเจาะ
มดเจาะว้ายมดเจาะขนมมดขึ้นขนม งบสองร้อยที่น้ายาย นี่ที่น้ายายให้ค่าขนม บอกหวยนะยายถูกนะยายให้ค่าขนม อันนี้เยลลี่ มีเยลลี่ เยลลี่สองห่อ แล้วก็อะไรขนมช็อกโกแลตจ้าแล้วก็
อันนี้สบู่ อันนี้สบู่
สบู่ด้วยค่ะ สบู่อาบน้ำ สบู่เหลว อันนี้ขนมกระดาษ กระดาษมีมีกี่กี่ห่อ กี่ห่อคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่าแกะกินเลย
หนึ่ง ห้าหก
แกะกินเลยค่ะ
เจ็ด แปด เก้า นี่ก่อน
มาค่ะ มากินขนมกันเลย อันนี้เยลลี่ค่ะ ไข่มุกจะกินเยลลี่ก่อนเลย แกะเป็นไหม อ่า
หนูไม่เอาสีส้ม
อ่าให้ให้ผู้ชมดูด้วย ให้ท่านผู้ชมเบิ่งน้ำแน่ เยลลี่อหย่างนี้คะ
นี่มีมัง
เยลลี่อหย่างคะลูก
มีน้องมังกุฎด้วย
เยลลี่ลูกกลมๆ เหมือนไข่มุกเลยเนาะ มันต่ำมองไม่เห็น ยกขึ้นแบบนี้ นี่ค่ะเยลลี่ สีสวยมาก อร่อยไหม แซ่บปะ แซ่บปะ อ่ะกินเลยใส่แม่ชิมบ้างไงแม่ขอชิมหน่อยเด้อ อืม
มันเปรี้ยวมาก
อืม
อยากทำหนูอยากเอาไว้ทำขนม
ขนม ขนมเยลลี่ ไหนหันหน้ามา เฮ้ย อร่อยไหม
เปรี้ยว
เปรี้ยว
เอาน้ำมาให้หน่อย
ลองแกะขนมอันนี้ให้ดูหน่อย ขนมกระดาษ
อืมเขียนไม่ได้ เอาตังไก่
มาไม่แกะให้มา
อันนี้มันเปรี้ยวเกิน
นี่ค่ะแกะเลย นี่ไง
อืม
มันเป็นยังไง มันละลายหรือว่ามันเป็นยังไง แม่ไม่เคยกิน โอ้ยทำไมแม่ฉีก นี่ค่ะ ขนมกระดาษ แล้วกินยังไง กินให้ดูหน่อย กินโชว์ ฮะ แป้ง
รสชาติเหมือนวิปครีมเลยที่แม่ขายอ่ะ
หรอ อร่อยไหมคะ
มันหอมอ่ะ
ไม่หอม อืมไม่เห็นมีรสชาติเลยเหรอ อืม แซ่บอยู่บ่ มัน มันละลายเนาะ เวลากินละลายเนาะ
อันสีม่วงกับสีเขียวให้บอสกิน
กินเสร็จกินขนมเสร็จกินยาด้วยนะ ขนมอะไรเอ่ยโชว์หน่อยเขาเรียกขนมอะไร
ขนมกระดาษ
ขนมกระดาษค่ะซื้อจาก
ที่แบ่งกันได้ด้วยถ้ามันหมด
เออ
ถ้ามันหมดแล้วก็แบ่งกันฉีกแบ่ง
นี่ขนมกระดาษ
แบ่ง
ทำเป็นไพ่ได้ไหม
อืม
ทำเป็นไพ่ได้ไหม <laughs> ตักตักตัก
อืม
สับไพ่เลยนี่ ชับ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  ชับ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 
มันเหลือตั้งเยอะเหรอ
เขาก็ยังจัดของ
เดี๋ยวแม่ไปเข้าห้องน้ำก่อน กินรอ
หิวเอา
กินโชว์เลยนะ อย่าส่งให้นายายดู เยลลี่ค่ะ
น้ำเปรี้ยวหนูไม่เอาล่ะ
เนี่ย
มัน
ฮะ
ซื้อมาซื้อมาก็ไม่กิน
อะไร
เยลลี่
อ๋อทำไมไม่กินล่ะลูก
มันเปรี้ยว
เปรี้ยว
เปรี้ยว เอาใส่ซองไว้ ซื้อมากี่อันนี่ เอาไว้ขายนี่เอาไว้ขาย ถ้าไม่กินก็เอาไปขายนี่
โอเค อันนี้ให้ป๊าป๊ากินเหรอ
เอาไว้ให้พี่หวานกินก็ได้ โทรศัพท์ไหม
อันนี้ให้พี่หวานกิน เอา ไปให้พี่หวาน
อ่ะ
ไปฉีก ป๊าป๊าคมไปไหน
ฮะ
ป๊าคมไปไหนอ่ะ
สอนหนังสือ
ที่ไม่ใช่ตลาดของเราเหรอ
เอ้า กินหน่อยแท้ คือยอมกินคำใหญ่ๆตะลูก
อยากฉีกเอา
ยัด ยัดคำใหญ่ๆเลย
อยากฉีก กูอยากฉีกเอา
กินยอมยอม <laughs> ขนมเยลลี่ซื้อมาก็บ่กินเลย
เสียงรถหมดคืนมาโหลด
เอ้า คนละเส้นบ่
มันขึ้นอย่างไร
คือเผ็ดแท้วะ
สองสามรอบนึงอะ ไข่มุกไปไหนมาคะ
พ่อ
มาได้
พ่อ
ไอ้มาเซ็นมาสิมาเซ็นบริเซ็นเลย แข็งแข็งเส้นแข็งที่บาท เอ้ยคัน
อย่างรถ
ขันไม่ไขมันหลายๆสิเนาะสิหลายๆไปฟาดเขานี่เนาะ เปื่อยเปื่อยออกดีเนาะเดี๋ยว
นี่จ้างรถสีรถจำเดียวแป๊บเดียว
ไอ้ ก็เทินไหม แม่ขน
ได้เท่านั้นได้
แม่ขนไปพุ่นกับครึ่งกับเป็นให้เดี๋ยว
ได้เท่านั้นบ่เขา
บ่หนังวาดมาให้นี่อยู่ก็เลยรถรถหนึ่งรถแง่หนึ่งรถที่ลมวาดนี่ขนลงอ่ะดิ
บอกว่าขนมาจะใส่นี่
หืม
ขนมาจะใส่
น่ะ
มันน่าบึ้งพุ่น
ทิศทางอยู่บ่นะบึง
ฉีกเป็นแผ่นได้
ติดครับติดติดติดทางอบตไหม ทางอบตไหมทางเฮียติมไหม
ทางเลยบ่
แม่นแต่ว่าเฮียติมแบบที่เป็นให้งุ้มมือน้าได้ไหม สองให้น่ะนะ
โอ้ยขายแต่ราคาเลยเนาะ
มันอยู่ที่แจก็มันอยู่ที่แจวัดนั่นแหล้ว
แต่ยังบาท แต่ยังบาท
นะกี่บาท
บอกพอลูกพอขายเลย
มันสิมีโน้นโน้นที่ว่ามันก็ไม่ติดแจ โน้นโน้นโน้นแล้วก็ให้หน้าสองให้ เสียอุดมากคุณว่า ที่แกเขาแม่มาหากันแม่ในขายเนี้ยขายเนี้ยกูจะขายหน้าบึง ขายมูลพอกูเนี่ยเป็นว่ารถจ้างว่ารถเลยขายจะขายขายจากลาดหนึ่งบาท